ได้ยินยัง อ้าว เออ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะอ่ะพี่ครับล่าสุดเห็นบอกว่าไป admit โรงพยาบาลมา
Admit หมายถึงว่าค้างใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ไปทำอะไรยังไงครับ
ไม่ค้างเพราะว่าค้างไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อคืนไข้ขึ้นสูงแต่ว่าวันนี้ตอนเช้าต้องไปถ่ายละครที่สุพรรณ
อืม อืม ไข้ขึ้นเป็นไรคะพี่
แล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ต ก็เลย admit ไม่ได้ก็ให้คุณหมอฉีดยา
ไข้ขึ้นนี่เป็นไรคะ
อาการมันเป็นจากอะไรครับ
มันเป็นสองอย่างครับมีไข้กับอาหารเป็นพิษครับ
ไปทานอะไรมาครับพี่
ผมกินน้ำส้ม
เออ
ไปหลายแก้วแล้วก็มี ยำหอยแครง มีหอยนางรมแล้วก็ยำปลาดุกฟูครับ
เออ
ตอนนี้น่าจะ
พักผ่อน
อะไรนะครับ
ตอนนี้ทรงตัวยังขึ้นหรือว่ายัง เจ็บอยู่
ก็ยังต้องกินยาครับกินยาให้มันร่างกายสมดุลกินพวกเกลือแร่พวก
ไม่สบายพักผ่อนน้อยด้วยป่ะคะ
ใช่ครับ ที่มันเป็นเพราะว่ามันพักผ่อนน้อยครับ เรานอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าติดติดกันมาหลายวันเพราะว่าตอนนี้กองละครที่ถ่ายกับช่อง3ก็เปิดแล้วใช่ไหมครับ แล้วหนังก็กำลังจะเริ่มแล้วมันก็ ตอนเช้าก็เลยต้องถ่ายหนัง พอกลางเนี่ยตอนตกเย็นหรือว่ากลางคืนก็จะต้องมาเล่นคอนเสิร์ต
เออ
รู้สึกว่าตัวเองโหมงานหนักไปไหมพี่โน่รู้สึกว่าตัวเองโหมงานหนักไปไหมคะ
คุณหมอบอกว่า
ก็ มันก็หนักนะครับแต่ บางทีคิวงานเขาล็อกมาแล้ว เขาขอมาหลายวันแล้ว เราก็ไม่อยากจะผิด
อ่า
นัดอะครับเพราะว่าละครถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไป เลื่อนละครแล้วเพื่อมารับงานจ้าง มันก็ทำให้ ดาราคนอื่นเดี๋ยวเขาหาคิวลำบากครับเราก็เลยคิดว่าเรา อดทนเอาครับ
คือมันจะมีผลกระทบระยะยาวไหมครับพี่
ก็ ผมก็ยังไม่เคยเป็นลมนะ หมายถึงว่ายังไม่เคยวูบไม่เคยอะไรเงี้ยก็เต็มที่ก็เป็นไข้ก็ไปฉีดยาครับแล้วก็พยายามแบบ ถ้ามีเวลานอนก็พยายามนอนให้เร็วอย่างวันนี้เราต้องนั่งรถไปสุพรรณระหว่างทางไปมันก็ อาศัยว่าถ้ารถติดอะไรเราก็หลับไปตามทางครับมันก็พอช่วยได้
ตอนนี้ยังมีอาการมีไข้อะไรอยู่ไหม
มีครับมีไข้ก็ต้องกินยาไว้ก่อนแต่โชคดีวันนี้ แฟนๆมาเยอะ
เออ
ก็มีความสุขก็มีแรงเล่น
เราห่วงสุขภาพตัวเองบ้างไหมคะถ้าโหมงานหนักมันจะทรุดไปมากกว่านี้
ยังไงดี
ผมว่ายังไหวอยู่ครับ
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าไม่ไหวมันก็คงจะเป็นเอง
แต่ไม่ได้ลดงานอะไรใช่ไหมครับพี่โน่แบบว่าเพื่อจะแบบให้พักผ่อนให้มากนอนอะไรอย่างเงี้ยให้เพียงพอ
ตอนนี้มันลดไม่ได้เลยพี่
เออ
ตอนนี้มัน2 เดือนเนี่ยมันไม่มีวันหยุดเลยครับทุกวัน
ไม่แล้ว
ใช่ครับคือว่าตอนแรกที่เราตั้งใจไว้ คือว่าพอละครเปิดเราจะลดงานคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ แต่พอดีระหว่างที่ละคร เลื่อนเปิดกล้อง งานคอนเสิร์ตก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า
เราก็รับแล้วพอรับปุ๊บ มันก็ไปผิดนัดไม่ได้
อ่า
ตอนนี้ก็เลยต้องพยายามหาเวลาว่างพักผ่อนให้มันเต็มที่ก็ตัดเวลาที่จะต้องฟิตเนสหรืออะไรเงี้ยออกไปก่อน ตอนนี้ก็ตั้งใจถ่ายละครกับเล่นคอนเสิร์ตให้มันผ่านไปให้มันผ่านเดือนนี้ไปให้ได้
เอออย่างคุณหมอมีเตือนอะไรพิเศษไหมครับว่าห้ามอะไรบ้างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่คุณหมอเตือนเราทำไม่ได้ครับคือหมายความว่าต้องพักผ่อน
ครับพี่โน่
ก็พยายามฉีดยาแล้วก็ กินของที่มีประโยชน์นอนให้เยอะๆถ้าเกิดว่ามีเวลานอน
พี่โน่ครับขออนุญาตเข้าข่าวกันหลายๆคนตอนนี้โฟกัสเรื่องที่รอยสัก
ครับ
เรามีอะไรอยากจะ พูดไหมครับเกี่ยวกับที่คนแบบจับผิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ทำไมล่ะ
จริงๆมันเป็นการสักทับหรือว่ายังไง
ผมไม่อยากพูดถึงเลยอะเพราะว่า ผมไม่ได้ว่าพวกพี่นะอันนี้มันเป็นความรู้สึกของผมเองคือว่าผมว่า ผมพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรคือว่าผมอยากทำอะไร ถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นผมก็ทำในรูปแบบของผม แต่เรื่องรอยสักเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ได้ให้ประโยชน์กับ น้องๆให้กับเด็กแฟนๆอะไรกันเลยอะครับไม่ได้ให้อะไรเลยคือแบบต่อไปก็เท่านั้น
อ่า
ไม่อยากไปสาวความยืดต่อความยาวสาวความยืดอะครับมันไม่ใช่ประเด็นอะไรที่แบบ ต้องพูดถึงอะ
แสดงว่าเราเหนื่อยที่จะพูดถึงอะไรอดีตที่ผ่าน
แล้ว
ไม่ใช่คือหมายความว่าที่
มาแล้ว
เราก็ไม่ เราไม่อยากจะ คือผมมีความรู้สึกว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้อะ ถ้าเรื่องไหนที่มันแบบไปกระทบคนอื่นหรือ อะไรเงี้ยผมตอบได้นะแต่ไอ้กับเรื่องแบบ ผมไปทำอะไรกับร่างกายผมหรืออะไรเงี้ยผมว่ามัน ไม่มีประโยชน์แล้วคนมาทะเลาะเดี๋ยวก็มาทะเลาะกันต่อใช่ไหมล่ะเดี๋ยว
อ่า
ไม่อยากให้มันจบ
มันจะไม่จบเอาจริงเรามองว่าเรื่องนี้คืออยากจะให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราเลยใช่ไหม
ใช่ จริงๆผมเข้าใจว่าเราเป็นศิลปินเป็นดาราเรื่องส่วนตัวมันก็เหมือนกับเรื่องส่วนรวมแหละบางทีมันก็คาบเกี่ยวกันคนอยากรู้เรื่องแต่ว่า เราก็ควบคุมได้นี่ในสิ่งที่เราอยากจะพูดหรือเราอยากจะไม่อยากจะพูดตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้ว เออ มันเป็นประโยชน์กับคนฟังหรืออะไรเงี้ยผมก็อยากจะพูดแต่เรื่องเนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ผมจะพูดถึงอะครับผมก็เลยแบบ ขอโทษพี่ๆด้วยที่แบบผมก็ไม่ค่อยอยากจะตอบอยากให้มันจบๆไปครับ
มันเกี่ยวไหมพี่โน่ที่แบบพอคนโฟกัสเรื่องรอยสักมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าที่จะถอดเสื้อเวลาเล่นคอนเสิร์ตเพราะทุกปีจะเห็น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือวันนี้มันอยู่ในห้าง
อ๋อ indoor
มันอยู่ในห้างมันก็ไม่น่าจะเหมาะ
feeling มันไม่ได้หรือว่ายังไงพี่โน่
<laughs> มันไม่ใช่
บรรยากาศ
คืออย่างเวลาเราเล่นกลางคืนหรือว่าเล่นตามงานกาชาดหรืออะไรเงี้ย วัยรุ่นก็จะเป็นคนละแบบอย่างเงี้ยน้องๆถือป้ายไฟมาแฟนคลับเจมมาก็มีแฟนคลับแต้วก็มี
เด็กๆเยอะ
เดี๋ยวเขาจะกลัวเรา
แต่ไม่ได้เก่งใช่ไหมครับที่แบบเวลาจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วคนจะจับตามองที่ตรงนั้นอย่างเดียว
อืม
แต่ยืนยันใช่ไหมว่าโชว์เรายังแบบเต็มที่กับทุกที่อยู่เหมือนเดิม
เต็มที่ครับเต็มที่
ถอด ได้ที่ถอด
ตามอารมณ์เราตามอารมณ์เราครับผม
ครับ
อย่างเรื่องที่รอยสักเราได้อ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ไม่ได้อ่านเลยครับ
อืม
ครับพอเห็นว่า คน เริ่มจะมีดราม่าเริ่มอะไรกันผมก็ไม่ให้ไป คือถ้ายิ่งผมไปให้ ยิ่งผมไปพูดต่อมันยิ่งจะไม่เกิด
อืมพี่โน่มันมีความหมายอะไรบ้างไหมคะรอยสักอันนี้ที่เป็นท็อป
ผมชอบมันมีคำว่า
โจรสลัด
ผมจำไม่ได้ผมดูแป๊บนึง
อุ๊ย
พี่โน่ขอดู ขอดูรอยสัก
ช่างมาเถอะผมจำไม่ได้
มันเป็นรูปธงใช่ไหมคะ
โจรสลัด
ใช่
อืม
ใช่ใช่ เป็นรูปธงโจรสลัดแล้วก็มีคำภาษาฝรั่งเศสสองคำ
อืม
ใช่
มันสื่อความหมายถึงอะไรพี่โน่สื่อความหมายถึงอะไร
แปลเป็นไทยแปลว่าคำแรกเป็นคำว่าเกียรติยศคำที่สองแปลว่าความรักครับ
อ๋อ อืม
เป็นคำของพวกโจรสลัดเขาใช้ครับ
อืม
หลังจากนี้เรามีแผนแบบจะสักเพิ่มเติมไหมคะพี่โน่
เราเห็น
อืม
การที่เราจะ
มี แต่ว่าก็ผมก็เกรงไม่ใช่เกรงใจดิคือว่าก็สงสาร
อืม
ช่างเมคอัพ ที่เขาถ่ายละครอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผมสักเยอะไปเดี๋ยวจะเหนื่อยลบเหนื่อยแก้
อ๋อ อืม อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วเราก็
อืม
อาจจะเพิ่มทีละลายอะไรเงี้ย
อืม
คงจะลดลงหน่อยเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะเยอะ
ครับพี่โน่ครับขอถามอีกเรื่องนึงพอดีมีคนตอนดีแอบเห็นว่าเรามีสาวผมสั้นอย่างนี้สาว
อืม
อืม
คนนั้นเป็นใคร
ผมก็มีเพื่อนนะ
อืม
มีเพื่อนครับก็มีบ้างแหละเป็นธรรมดาที่ผมจะไปกินข้าว
อืมมันมี
แต่ยังไม่ใช่สาวคนพิเศษที่เราพูดคุยอยู่ในตอนนี้ที่เคยบอก
อืม
ผมมีคนที่คุยครับมีคนที่คุย
อ๋อ
ผมก็มีคนที่คุยแต่ว่า มันก็ผมคิดว่ามันก็เป็นปกติมั้งเป็นปกติของอายุอย่างผมมันก็มีบ้างแหละที่คุยมีบ้างที่ไปกินข้าวกัน
อืมใช่ อืม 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 อืมใช่คนนี้ไหมคะที่ผมสั้นคนนี้
อันนี้ถือว่าศึกษาดูใจกันเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
ใช่คนนี้ไหมคะที่ผมสั้น
ที่มีภาพอันนี้
คนไหน
ที่มีภาพหลุดออกมาที่ปก
คนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยคนนี้แหละครับสาวผมสั้น
ไม่ใช่นะ
นี่ครับผู้จัดการผมนี่แหละครับสาวผมสั้น
นี่อันภาพนั้นเป็นภาพนี้
มีรูปไหมพี่โน่ใช่คนนี้ไหมพี่
ครับ
ใช่คนนี้ไหมที่
อะไรครับ
นี่หนึ่งพอดี
นิ้วบังพี่ออฟ
หรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อืม
พี่มันก็คงมีหลายคนนะ
เออ
อืม
ไม่หมายถึงว่า
เออ
เวลาเราไปเดินแล้วเรามีภาพที่จะ ถ่ายรูปกับผู้หญิง
อืม
เออ
มันก็ ถ้าจะเอามาเป็นประเด็นมันก็เป็นประเด็นได้
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่แบบโฟกัสใครว่าสาวที่คุยจากคนนั้นจะเป็นคนพิเศษสุดยัง
อืม
ยังผมว่า ปล่อยให้เวลามัน คือตอนนี้งานก็หนักอยู่แล้วงานก็เยอะอยู่แล้วแล้วผมคิดว่า คนที่เข้ามาคุยกับเราจริงๆมันก็คงต้องใช้เวลาแล้วเขาก็คงต้องอดทนเยอะนะ
ค่ะ
ผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจเขาแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันจะต้องมามีข่าวหรือว่ามาสูญเสีย ความเป็นส่วนตัวหรือว่าอะไรเงี้ยผมเป็นห่วง คนที่จะเข้ามามากกว่า นะครับ
อย่างตอนนี้เวลาจะไปไหนมาไหนพี่แบบเขาเรียกว่าเกรงหรือว่าระมัดระวังตัวไหม
ไม่นะผมก็ใช้ชีวิตตามปกติผมก็มีเพื่อนมีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย มีทั้งที่ไปกินข้าวกับวงมีมันก็เป็นปกติอะถ้าจะให้เรา ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีสังคมเลยผมว่ามันก็ผิด ธรรมชาติของมนุษย์นะแล้วผมก็เป็น ผู้ชายอะครับก็คงยังมีบ้างแหละที่ผมไปกินข้าวกับผู้หญิง
คนไหนที่จะเข้า แบบ
ผมว่ายัง รอให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โตโน่เดี๋ยวขอให้พี่อินเสิร์ต
ค่ะ
อย่าให้เห็นขาสั้นเลยนะพี่ผมอายเขา